ฮุนเซนหน้าหงายเขมรเจ๊งทั้งประเทศสหรัฐหวดยับ สั่งยึดทรัพย์ท่อน้ำเลี้ยงฮุนเซนเฉียดห้าแสนล้าน ส่อล่มทั้งขบวน ตอนนี้มีประเด็นเรื่องชายแดนที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะดูเหมือนว่ากัมพูชากำลังใช้ประชาชนมาเป็นโล่มนุษย์ในการเผชิญหน้ากับกองทัพไทย
ใช่ค่ะ กลยุทธ์ใหม่ของเขมรคือการใช้ผู้หญิง เด็กและพระสงฆ์มาทำหน้าที่รื้อลวดหนามที่บ้านหนองยาแก้ว แทนการใช้ผู้ชาย ซึ่งมันก็เป็นการตอกย้ำว่านายฮุนเซนใช้ประชาชนเป็นโล่มนุษย์จริงๆ
การที่กัมพูชาใช้ประชาชนมานำร่องทำให้ฝ่ายไทยต้องชั่งใจในการดำเนินการ แล้วก็ทำให้ไทยเนี่ยไม่สามารถใช้กำลังตอบโต้ได้มากเท่าที่ควร ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นถึงความตึงเครียดทางจริยธรรมที่ฝ่ายไทยเผชิญหน้า
แล้วเรื่องการบินโดรนรุกล้ำอธิปไตยของไทยในหลายพื้นที่ ก็เป็นอีกประเด็นที่น่ากังวลนะคะ
ใช่ครับ ฝ่ายไทยยืนยันว่ากัมพูชายังคงเหิมกระเรื่อมอย่างต่อเนื่องด้วยการส่งโดรนบุกค่ายทหารในพื้นที่ภาคที่สอง และก็กองทัพภาคที่สองได้ออกแถลงการยืนยันการตรวจพบความเคลื่อนไหวของโดรนกัมพูชาในหลายจุดสำคัญ
ข้อมูลระบุจำนวนโดรนที่ตรวจพบอย่างชัดเจนได้แก่ ห้า ลำบริเวณค่ายวีรวัฒน์โยธิน สี่ ลำบริเวณภูมิมะเขือและปราสาทพระวิหาร เจ็ด ลำบริเวณปราสาทตาควาย และ สี่ ลำบริเวณช่องจอม
การกระทำนี้ถูกมองว่าเป็นการรุกล้ำเขตแดนและอธิปไตยของไทยอย่างชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการบินเข้ามาถึงภายในค่ายทหาร แม้ว่าโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาจะออกมาปฏิเสธและกล่าวหาว่าไทยพูดเท็จและสร้างความตึงเครียดก็ตาม
และความล้มเหลวของการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค อาร์ บี ซี ในการแก้ไขปัญหาแสดงให้เห็นถึงความไม่จริงใจในการเจรจาของฝ่ายเขมรหรือไม่คะ
ฝ่ายไทยหรือว่ากองทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยแสดงความเบื่อหน่ายอย่างมากต่อการประชุม อาร์ บี ซี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการประชุมครั้งล่าสุดที่ใช้เวลานานถึง สิบ ชั่วโมง ไทยมองว่าการประชุมกับฝ่ายเขมรมีปัญหา เพราะเขมรมีคำตอบเพียงอย่างเดียวคือถามหน่วยเหนือก่อน ซึ่งสะท้อนว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้มีการเตรียมตัวมาประชุมอย่างจริงจัง
การขัดความจริงใจในการแก้ไขปัญหานี้ยังสะท้อนจากการที่ทหารกัมพูชาไม่ได้ห้ามปราม แต่กลับให้การสนับสนุนการกระทำของมวลชนที่บุกรุกเขตแดนไทย ท้ายที่สุดกองทัพภาคที่หนึ่งจึงประกาศว่าหมดเวลาแล้วสำหรับเขมร
แล้วข้อกล่าวหาเรื่องการวางทุ่นระเบิดและก็การก่อความไม่สงบโดยกัมพูชา ซึ่งทำให้ทหารไทยบาดเจ็บสาหัสเนี่ยเป็นการละเมิดข้อตกลงและยกระดับความรุนแรงของสถานการณ์อย่างไม่สามารถยอมรับได้หรือไม่
กระทรวงกลาโหมของไทยได้เปิดเผยถึงความรุนแรงของการบุกรุก โดยระบุว่ากัมพูชามีการวางทุ่นระเบิด ซึ่งทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บสาหัส การกระทำของกัมพูชาในพื้นที่เขตแดนไทย เช่นบ้านหนองจานและบ้านหนองยาแก้ว ถูกไทยถือว่าเป็นการบุกรุกและก่อความไม่สงบ
แม้ว่ากัมพูชาโดยพลตรีมาลีโสเจตาจะปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด รวมถึงการบินโดรนและการติดตั้งทุ่นระเบิดใหม่แต่ฝ่ายไทยยืนยันความจริงจังของเหตุการณ์ที่ทหารบาดเจ็บสาหัสจากการวางทุ่นระเบิด ซึ่งมันก็ก่อให้เกิดดราม่าเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือ และการปฏิบัติตามพันธสัญญาระหว่างประเทศของกัมพูชา
แล้วการอ้างสิทธิ์ในพื้นที่พิพาทโดยใช้แผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อแสนสองของกัมพูชา ต่างจากมาตรฐานสากลที่ใช้มาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่นอย่างไร และส่งผลต่อการแบ่งเขตแดนจริงแค่ไหนคะ
ประเด็นหลักของความขัดแย้งด้านเขตแดนก็คือการที่ทั้งสองฝ่ายใช้แผนที่ต่างกัน ฝ่ายไทยเนี่ยยึดถือแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่นซึ่งเป็นมาตรฐานที่ทั่วโลกเขาใช้กัน ในขณะที่รัฐบาลฮุนเซนเนี่ยใช้แผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนในการอ้างสิทธิ์กับไทย
เส้นเขตแดนตามแผนที่ของเขมรถูกเรียกว่าเส้นสีแดง ในขณะที่ของไทยคือเส้นสีน้ำเงิน พื้นที่พิพาทคือจุดกึ่งกลางระหว่างสองเส้นนี้ ซึ่งฮุนเซนใช้ประโยชน์ในการสร้างความยากลำบากในการขับไล่ ด้วยการสร้างหมู่บ้าน สร้างคาสิโน และก็สร้างพื้นที่ชุมชนในบริเวณดังกล่าว
แล้วจังฝ่ายไทยเตรียมพร้อมรับมือกับการปราบจราจรด้วยอุปกรณ์ระดับสูงอย่างรถน้ำจีโน่สิบลำ และเตรียมใช้กฎหมายขั้นเด็ดขาดในการรับมือกับมวลชนน่ะถือว่าเป็นการยกระดับความรุนแรงของสถานการณ์เกินความจำเป็นหรือไม่
ฝ่ายไทยยืนยันว่าตนเองพร้อมที่จะยกระดับเพิ่มมากขึ้น และพร้อมที่จะดำเนินการขั้นเด็ดขาด การเตรียมความพร้อมนี้รวมถึงการเสริมกำลังเพิ่มอีก สี่ กองร้อยหรือว่าประมาณ สามร้อยสี่สิบ คนนะฮะ แล้วที่สำคัญคือการจัดเตรียมรถน้ำจีโน่หรือที่มีชื่อว่าไรโน่ถึง สิบ ลำ เพื่อใช้ในการสลายการชุมนุม
ฝ่ายไทยยืนยันว่าจะใช้ตำรวจในการปราบจราจรไม่ใช่ทหาร เพราะทหารมีไว้สู้กับทหารเท่านั้น แล้วก็การดำเนินการนี้เป็นการใช้กฎหมายไทยอย่างเต็มที่ เพื่อตอบโต้การบุกรุกและก่อความไม่สงบของกัมพูชา
แล้วการที่กำนันลีและกลุ่มมวลชนกัมพูชามีอาวุธปืน สามห้าเจ็ด ติดตัว ในขณะที่การระดมพลรายรุกล้ำชายแดนของไทย แสดงถึงการยกระดับความขัดแย้งจากม็อบพลเรือน ไปเป็นการเผชิญหน้าที่มีอาวุธจริงหรือไม่คะ
แหล่งข้อมูลรายงานสถานการณ์การระดมมวลชนของกัมพูชาที่นำโดยกำนันลี โดยกำนันลีเนี่ยนำชาวบ้านมาขี่รถบัสหลายคัน เพื่อระดมมวลชนให้ยืนอยู่บริเวณนอกแนวปะทะ สิ่งที่สร้างความตึงเครียดคือรายงานว่ากำนันลีเนี่ยพกปืนจุดสามห้าเจ็ดติดตัวมาด้วย และก็ยังมีลูกน้องอีกสามคนที่อาจจะเป็นตัวสวมรอยในการเผชิญหน้าครั้งนี้
การมีอาวุธปืนร้ายแรงติดตัวมาในขณะที่ระดมพลเรือนเข้ามาในพื้นที่ที่ไทยอ้างสิทธิ์ย่อมเพิ่มความเสี่ยงให้กับการปะทะเป็นอย่างมาก และเป็นการส่งสัญญาณว่าการเผชิญหน้านั้นอาจยกระดับจากม็อบพลเรือนไปสู่ความรุนแรงโดยใช้อาวุธจริง
แล้วก็การที่กัมพูชาฟ้องผู้นำโลกและ ยู เอ็น โดยกล่าวหาว่าไทยเตรียมใช้กำลังทหารยึดครองพื้นที่เพิ่มอีก สิบเจ็ด จุดเนี่ยเป็นการสร้างภาพลักษณ์เชิงลบเพื่อผลักดันวาระทางการเมืองของตนเองหรือไม่
นายกฮุนมาเนตหรือว่าลูกสายฮุนเซนได้ยื่นจดหมายถึง ยู เอ็น โดยมีรายงานว่ากัมพูชากล่าวหาว่าไทยมีแผนที่จะใช้กำลังทหารเข้าไปยึดครองพื้นที่กัมพูชาเพิ่มอีก สิบเจ็ด จุด ในขณะที่ฝ่ายไทยยืนยันว่าทั้ง สิบเจ็ด จุดนั้นเป็นดินแดนของไทย
ซึ่งมันก็ทำให้เกิดดราม่าว่ากัมพูชาพยายามใช้เวทีโลกในการสร้างภาพให้ตนเองเป็นฝ่ายถูกกระทำเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากการรุกล้ำเขตแดนที่เกิดขึ้นจริง
สุดท้ายนี้นะคะ การที่ผู้นำระดับสูงของกัมพูชาถูกกล่าวหาว่าสั่งฝ่ารวดลวดหนาม และเปิดสงครามหลังจากการประนีประนอมในอดีตสิ้นสุดลง ถือเป็นการตัดสินใจที่เสี่ยงต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงหรือไม่คะ
ฮุนเซนผู้นำกัมพูชาถูกกล่าวหาว่ามีส่วนในการสั่งการให้เกิดเหตุการณ์นี้ โดยมีการระบุว่ามีการสั่งฝ่ารวดลวดหนามนะ แล้วก็มีการปูทางให้คณะทูต ไอ โอ ที เข้าพื้นที่ การกระทำเนี่ยถูกมองว่าเป็นการเปิดการปะทะเปิดสงคราม ซึ่งทำให้การประนีประนอมที่เคยมีมานานกว่า สี่สิบ ปีสิ้นสุดลง
ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะคะว่าเรื่องราวเหล่านี้จะเป็นยังไงต่อ
ใช่ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเรานะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนสวัสดีครับ